สวัสดีนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับลำโพงบลูทูธนะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับตรงนี้นะ ใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับแล้วมี ลำโพง เครื่องเสียงหรือว่าทีวี อีกหลายรายการนะครับ แวะเข้ามาดูนะครับผม
เป็นได้เป็นกันให้
สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม อยู่ที่ร้านกมลรัตน์เจริญพาณิชย์นะครับผม KPN นะครับปากซอยเชียงคานครับผม วันนี้จะมารีวิว ลำโพง 15 นิ้วนะครับผม รุ่น LT 1516 BT นะครับ รุ่นนี้จะเป็น เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า portable battery นะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้เนาะ ข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในก็จะมี ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แมนนวลนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ ไมค์ลอย นะฮะ โอเค โอ้ย นี่ครับแกะออกมาแล้วนะครับ ห่อหุ้มด้วยพลาสติกอย่างดีนะครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ จะเป็นชุด control นะครับ ปุ่มควบคุมต่างๆนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม power นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดไฟนะครับ ไฟ LED นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแหล่งจ่ายนะครับ ไฟ 12 โวลต์แบตเตอรี่นะครับ ก็บวกขั้วลบนะครับ ด้านบนเสียบ AUX นะครับ ตัวนี้เสียบ USB ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น Memory เล็กๆก็ได้นะครับผม ตรงนี้เป็น volume นะครับผม volume gain นะครับ gain volume คุมใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบส ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Echo ของไมค์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น volume ของไมค์นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ไฟ 13 โวลต์นะครับ ก็คือ ใช้หม้อแปลงไฟบ้านเราเลยนะครับ เสียบ เข้าไปได้เลยนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา ทดลองฟังเสียงกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา test เสียงกันนะครับ เดี๋ยวเอาเพลงที่ดังที่สุดช่วงนี้นะครับ
ตั้งแต่เกิดมาก็บ่มีผู้ใดบอก ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยจะเข้าใจ ก็บ่เคยรู้ว่าความรักเป็นเช่นไรบ่เคยที่จะรู้เลย จนมาวันนี้วันที่อายมาพอเจ้า
แรงอีกโอ้
มันร้อนมันเราไปหมดหัวใจ
ลูกค้าบอกให้แรงอีก แรงอีก
และแล้ววันนี้อายจึงพอได้เข้าใจตั้งแต่วันที่พบเจอ เธอรู้ไหม ก็อยากสิย่าง ย่างเข้าไปบอกฮักเจ้า ก็อยากจะฟังยานว่าเจ้าว่าโส
เอา ชุดโซลาร์เซลล์ด้วยนะฮะ
น ก็โพดกาโพบังโมบังแต่งบอกฟังบังแต่งว่าบ่ฟังเป็นอย่างหัวใจอายมันต้องยันบ่เลยบ่เคยเป็นแบบนี้ ก็โพดกาโพบังโมบังแต่งอีลาแก้มแดงนะคนดี เป็นใดเป็นกันให้รู้ในมือนี้จะชวนเจ้ามาคบกันจะชวนเจ้ามารักกัน
โอเคเดี๋ยวจะลองเปิดไฟ
ที่ตอบแทนไผ
ด้านหน้านะครับ
สักค
ไฟ LED ด้านหน้านะครับ
นนะ
ตรงนี้นะฮะ ติดแล้ว
ฟังบักแต่งว่าบ
สวัสดีนะครับสำหรับใครที่ส่นใจนะครับลำโพงบลูทูธนะครับ
ฟัง เป็นอย่างหัวใจอายมันต้องยันบ่เลยบ่เคยเป็นแบบนี้
สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับตรงนี้ฮะ ใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับ แล้วมี
ก็โพดกาโพ
ลำโพง เครื่องเสียงหรือว่าทีวี
บักโม บักแต่งอีลาแก้มแดงนะคนดี
อีกหลายรายการนะครับ แวะเข้ามาดูนะครับผม
เป็นใดเป็นกัน